สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมากินต้มยำปลา ใส่หม้อไฟพี่น้อง ให้มันฮ้อนจั่งซี้ล่ะ สิได้ซดฮ้อนๆ นะ ยามเฮาอยากเฮาก็สิได้ มันยังฮ้อนฮวนๆ อยู่แม่นบ่ คันเฮาเอาไว้เย็นๆ น่ะ มันบ่ได้ซดฮ้อนๆ เนาะ บ่ได้โล่งสมองอะนะ นี่ ตั้งใส่หม้อไฟเลย บัดห่าอาหารมาเฮาก็สิปะถิ่ม บ่ได้กิน บัดนี้ก็สิเย็นเด้พี่น้อง เฮาใส่ไฟอุ่นไว้ออกๆๆ จั่งซี้ เวลาเฮากินเฮาก็ได้ซดฮ้อนๆ มันสิได้โล่งคอโล่งหยังหั้นนะ กินเย็นบ่ดีปานใดเด้พี่น้องเอ้ย เฮาต้องซดฮ้อนๆ ลุบลุบเข้าไปโลด มันสิส่วงในสมองอิหยัง เฮาก็สิโล่ง คอเฮาก็สิโล่ง โล่งไปหมดทั้งร่างกายเฮาล่ะ ถ้าเฮากินฮ้อนๆ นะพี่น้อง กินเย็นหลายก็บ่ดีเด้ ต้มยำปลาหม้อ ใส่ในหม้อไฟไปเลย ปิดถ่านใส่ไว้เรียบร้อย เวลาเฮาบ่ทันได้กิน เฮาก็ยังได้ซดฮ้อนๆ แหน่แม่นบ่ คันตั้งไว้อาหารมาปุ๊บจั่งซี้ เฮาปะไปเฮ็ดอาหารปั๊บ กลับมากินข้าวนี่เย็นหมดเด้พี่น้องเอ้ย เซาอยากจ้อยล่ะ ต้มยำปลาหม้อไฟ มันข้าวเหนียวแดงเฮาเนาะ ข้าวเหนียวแดงเฮา ใส่หม้อไฟฟ้า โอ้ย หอมฮวนๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ หอมฮวนๆ เลย สิไปทางไหนเนาะบาดนี้ กินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จเฮาก็กินกล้วย อย่าลืมกล้วยนะพี่น้อง วิตามินนะนั่นนี่ วิตามินคือทำให้ร่างกายเรา ให้ร่างกายเราดีไง ยังไม่เป็นโรคเป็นภัย กล้วยมีวิตามินนะคะ ถ้าไปหาหมอ หมอก็จะบอกว่ากินกล้วยเยอะๆ หมอก็สิบอกแบบนี้ หมอจะบอกว่าพี่เช่นกล้วยเป็นต้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าไปเอากล้วยเป็นต้นมากินได้พี่น้อง หมอบอกว่าพี่เช่นกล้วยเป็นต้นให้กิน บ่แม่นหมอบอกจั่งซี้แล้วก็สิไปตัดต้นกล้วยมาต้มกิน บ่แม่นเด้พี่น้อง จั่งซั้นนี่ โอ้ย หมดเท่านั้นล่ะ ไม่ใช่กินกล้วยเป็นต้นนะคะ กินเป็นหวี กินข้าวเสร็จก็กินกล้วย จะได้มีวิตามินซี วิตามินอี นี่ สิล่ะพี่น้อง ร่างกายเฮามันก็เป็นวัยชราแล้วนะ เฮาก็ต้องกินจั่งซี้ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย